คิวไก่5ตัวโอเค let's go Chicken boy วิ่งเลยครับอย่างนี้ต้องเปิดไก่นะ ไก่ใช่ไหมไอ้น้อง นี่เฮ้ยหมัดเดียวจอด หมัดเดียวจอดได้หรอพี่โอ้โหไก่ถึงกระตุยไก่ตุยหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Set Zero Survival นะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เขาเปิด Early Access ให้เล่นในส่วนของ iOS Android Computer PC นะเป็นเกมแนวSurvival นะฮะท่านผู้ชมนะ Survival MMORPG นะครับ เป็นผู้พัฒนาโดยชาวไทยนะครับ Republic of Legend นะท่านผู้ชมนะเป็นแนว Survival นะครับเกมนี้เนาะมีเล่นในส่วนของ iOS Android Com PC นะจ๊ะคนดูโคตรเท่นะครับเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะคนดูมาเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับ อย่างแรกมันบอกให้เราไปเก็บไม้ก่อนใช่ไหมโอเค นะครับโอ้ยเกมภาพใช้ได้อยู่ ไปเก็บไม้ยังไงวะทำยังไงวะคนดูเก็บไม้ ทำไงอะ What the heck เอ๊ะนี่กดอ๋อกดวิ่งไวตรงนี้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันล่าไก่ป่ะ น้องน้องล่าไก่เลยเหรอ ไปตัดไม้ใช่ไหม ไม่มันบอกให้เราไปเก็บ อ๋อ collect bench เหรออ้าวเป็นภาษาไทยอ๋อเก็บไม้โอเคเก็บไม้ไม้อยู่แถวไหนเนาะทีนี้ ไปวิ่งวิ่งวิ่งไม้ไม้น่าจะอยู่แถวนี้นะคนดู บากาอันนี้ผมเล่นบน iPad นะครับคนดูเด้อ ภาพอย่างได้ภาพอย่างได้ ไหนเว้ย เจอแต่ไก่ไม่เจอไม้เลยไม้อยู่ตรงไหนเนาะ อันนี้เป็น map นะครับท่านผู้ชมนะ map ค่อนข้างใหญ่อยู่นะท่านผู้ชมนะตัวเกมจะมีในส่วนของแถบเลือดแล้วก็แถบอาหารแถบน้ำด้วยนะท่านผู้ชมนะ แต่ตอนนี้ผมกำลังหาไม้เนี่ยไม้กูจะเอาจากไหนวะเนี่ย เปิดขึ้นมากันนี้อันนี้น้ำนะครับใส่ขวดอ๋อ มีใส่อาวุธหนึ่งอาวุธสองด้วย เดินดูก่อนเดินดูก่อนอันนี้เป็นกวางนะครับกวางเดียวรองเอ้ยไม่ใช่ อันนี้หินโอเคเก็บก่อน เก็บหินไว้ก่อน แต่ตอนนี้ไม้อะไม้ผมยังไม่เห็นเลยไม้มันต้องเก็บตรงไหนนี่ไม้เดินมาใกล้ๆต้นไม้หรือเปล่าคนดู ไม่ใช่ไม่มีให้เก็บ จะรู้ว่าเลยจะเก็บยังไงนี่ อันนี้หินโอเค ตัวเกมมีภาษาไทยนะคนดูนะ เก็บไม้ทำไงวะต่อยต้นไม้เหรอ ไม่น่าใช่เนี่ย damage 0เนี่ย What the heck ดูดิเอาหินมาใช้ได้ไหมวะ เราลากหินมาใช้ได้ไหม ใส่ไม่ได้คนดูโอเค มีการอัพในส่วนของ skill ต่างๆนะนี่คุณสมบัติเนี่ยอัพ strength AG vitality นะครับแล้วก็ intelligence นะครับ dex แล้วก็ luck โหว่าเฮ้ยทำไมพื้นฐานมันเหมือน Ragnarok กันเลยวะ เนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจหรือเปล่ามีการตีบวก skill พวกนี้ด้วยนะครับ นี่ Rag Survival หรือเปล่า เอ๊ะเราต้องไป หาอาวุธแน่เลยนะท่านผู้ชมนะในการที่จะมาตัดต้นไม้นะผมคิดว่านะอาจจะต้องมาคุยกับ NPC ตรงนี้หรือเปล่านี่ร้านค้านี่เนี่ย โอเคนี่ ยงยานะท่านผู้ชมนะ คุยใหม่ดิ ร้านวัสดุโอเคโอ้ยซื้อได้นะแต่ไม่มีเงินซื้อนะครับตัวเกม run ได้30 เฟรมนะที่จริงถ้าเล่นบนคอมเนี่ยน่าจะ run ได้เยอะกว่านี้นะผมดูก่อนดิ เราตั้งผมตั้งกราฟิกไว้เยอะอยู่นะครับนี่ไง frame rate โอ้ปรับได้ตรงนี้นะครับ นี่120 เฟรมบน Apple M1 เฮ้ย เอาเรื่องจัดคนดู มาที่ทีนี้เราไปเก็บไม้ตรงไหนละไม้ยังหาไม่เจอเลยอ่ะไม้อยู่ตรงไหนอะน้องโอ้ย เฮ้ยจะใส่อะไรนะ เก็บที่ตรงนี้มีอะไรให้เก็บ บ้ากะ เดินดูก่อนนะครับสำรวจก่อน เนี่ย เปลี่ยนยังไงวะคนดูอาวุธเนี่ย ไม่มีนะไม่มีอาวุธให้ใส่เลย หรือว่าเราต้องไปคุยกับ NPC ตัวเมื่อกี้นะ นี่กดแล้วเรากดให้มันวิ่งไวกว่าเดิมได้อยู่ มาเฮ้ยได้เครื่องพี่เริ่มร้อนแล้วแป๊บนึงนะคนดูเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อนพัดลมมือถือก่อน <laughs> พอเปิด frame rate เยอะๆนี่เครื่องเริ่มร้อนสำหรับ iPad ตัวตึง เย่ มา ใส่กันปัว very good ไปเลยครับที่นี่ คุยกับไอ้นี่หรือเปล่านี่ซื้อของนี่ใช่ไหม confirm นี่อ๋อเฮ้ยกำลังเข้าสู่พื้นที่ใหม่คืออะไรอะ What the heck คืออะไรบือ อะ เอาจริงดิ อ๋อนี่โหมดสอนเล่นโอเค <coughs> มันบอกให้เราเก็บไม้ครบ3ชิ้นใช่ไหมนี่อันนี้เป็นโหมดสอนเล่นนะเฮ้ย ว้าว Survivor จัดคนดูเอาดิ เอ๊ะโคตร Survivor ขอถ่ายรูปแป๊บ โชว์ ไปเลยจับที่นี่ <coughs> กดวิ่งก่อนนะครับ น่าจะให้เรามาที่นี่ก่อนนะผมคิดว่านะครับมันบอกให้เราเก็บไม้3อันใช่ไหม ตอนนี้รูปอาหารเราเริ่มหายแล้ว นี่เราเข้ามาในเมืองนะครับ ไหนอะพี่ไม่เห็นมีอะไรให้ผมทำเลย ฮะ ไหนละไม้ เก็บกิ่งไม้มันบอกให้เก็บกิ่งไม้นะ What the heck ใครรู้บอกผมทีคนดูเก็บไม้คือตรงไหนนี่ นี่เรามาโซนไหนแล้ววะเนี่ย อ๋อโซนอาหารอะไรวะเนี่ย เย้ นี่ที่คราฟของ ไม้เราเอาจากไหนได้ไหมเนี่ย พายวูดเหรอ แสดงว่าผมต้องคราฟอาวุธก่อนหรือเปล่าวะ เดี๋ยวตีตรงนี้ได้ ไม่ได้คนดู กูต่อยฟรีเลยเนี่ย เอาดิเอาดิ survivor จัด survivor จัด ขอแคปรูปอีกทีนึงโชว์ ไป <coughs> ไม่มีอะไรให้เก็บเลยนะแถวนี้ อันนี้เป็น NPC เรานะ ร้านค้านี่ เฮ้ยไม่มีตังค์ซื้อนะเพื่อน เอาของจากไหนวะไม้จากไหนนะผมยังไม่รู้เลยนะไม้เนี่ยเอาจากไหนเนี่ย <laughs> เดินมา7 นาทีกว่าไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง อาจจะต้องกลับไปจุดเดิมนู้นหรือเปล่าวะคนดู นู้นหรือเปล่ากิ่งไม้น่ะ นี่มันมีตามพื้นด้วยนะนี่ ไม่ใช่เก็บไม่ได้ถ้ามันเก็บได้มันจะมีรูปขึ้นแล้วนะท่านผู้ชม เก็บไม่ได้นะครับอันนี้ ไปเรากลับที่เดิม เฮ้ยพี่มันเก็บไม่ได้เลย กลับไปกลับพื้นที่เดิมเราดีกว่านะพื้นที่เดิมเรายังมีดูมีอนาคตกว่า เอาเว้ยเอาเว้ย ตื้อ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  ชูดาโก หากเดินเข้าไปใกล้ๆจะเห็นไม้อ๋อ เอาละเริ่มจะเก็บไม้ก่อนเลยเก็บไปครบ3ชิ้นนะโอเค เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นอะไรแวบๆอ๋อ อันนี้ไรเบอรี่เบอรี่เราโอ้นี่ไงอันนี้อะไร โอเค หรือว่าเราต้องเข้าไปใกล้ๆกับพวกอันนี้หรือเปล่า เนี่ยต้นไม้ ไม่ใช่ นี่หรือเปล่าฟืนหรือเปล่าคนดู ดูซี่ไม่ใช่ อ๋อนี่ไงอ๋อตรงนี้เป็นจุดคราฟของนะ branch ตรงกิ่งไม้นะ ผมอาจจะต้องเดินเข้าไปใกล้ๆอะไรที่มันบอกเมื่อกี้เนี่ย ต้องเดินสำรวจดูก่อนนะครับ ไหนวะเฮ้ย พวกนี้มันตัดต้นไม้กันแล้วนะคนดูนะ เรายังเดินหากิ่งไม้อยู่เลย ใครรู้คอมเมนต์หน่อยคนดูมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย ผมเดินมานานแล้วนะนี่ ไรซึ่งกิ่งไม้ เนี่ย เห็นมีอะไรเลย ตีมีหน้าหมดแล้วนะครับ ไหนมันบอกมันมีไกด์ไหม เก็บไม้นี่ดูดิ ไหนอ่ะคนดูเฮ้ย เดินนานแล้วเนี่ย โอ้ยนู่นหรือเปล่าเนี่ยอยู่กับพื้นนั่นนะผมเห็นแล้วใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม น่าจะใช่เจอแล้วกิ่งไม้สวยได้หนึ่งแล้วหนึ่งอัน นี่อันที่สองสวยครับพี่ ต้องเป็นต้นไม้แบบนี้นี่ว่าถึงจะเห็น โอเคโอเคเดินรอบๆก่อนโอ้ยเจอแล้วนะครับต้องมาเอาตรงนี้นะคนดูกิ่งไม้อะไรพวกเนี้ย แต่มันหล่นแค่นี้เหรอพี่ผมถามก่อน พี่หล่นสองอันแล้วผมจะเก็บยังไงต่อล่ะทีนี้ NPC ภารกิจรายวันภารกิจล่าไก่อ๋อมีภารกิจล่าไก่ด้วยเอ้ยเอาสักหน่อยภารกิจล่าไก่เลยละกัน Accept Boy Post มาภารกิจล่าไก่เราต้องให้ล่ากี่ตัวนี่ ดูสิ คิวไก่5ตัวโอเค let's go Chicken boy วิ่งเลยครับ อย่างนี้ต้องเปิดไก่นะ ไก่ใช่ไหมไอ้น้อง นี่เฮ้ยหมัดเดียวจอด หมัดเดียวจอดได้หรอพี่โอ้โหไก่ถึงกระตุยไก่ตุย ไก่ตุยเย่นี่เราต้องมาเอาของแถวนี้ก่อน ต้นไม้เฮ้ยนั่นมันม้วนตัวได้ไงเนี่ย เป็นอัศวินเหรอ นี่มีของในตกตรงนี้ด้วยอุ้ยเนื้อไก่ฟรีนะเนี่ย เก็บดิ ไม่ใช่ของเรามันเก็บไม่ได้คนดู เก็บของคนอื่นดา เนี่ยต้นไม้มันควรหล่น drop ของหน่อยนะ ต้นไม้กิ่งไม้ไม่ drop เลยอะ เดินสำรวจก่อนละกัน นี่เกมคนไทยนะครับน้องๆบอกเลยหล่อที่แต่ผมว่า quest มันยากไปหน่อยนะไม่งั้นก็ปล่อยอัตราการ drop ของลงมาหน่อยนะเนี่ย ผู้พัฒนาครับถ้าเห็นอยู่ยังไงก็พัฒนาด้วยเด้อตรงนี้นี่มัน drop ของไม่ลงเนี่ย กิ่งไม้เนี่ยหาอย่างยากเลย นี่แค่ quest แรกกูก็ท้อแล้วเนี่ย <laughs> ไปคนดูวิ่งก่อนหาแถวนี้ก่อนนะครับอาจจะมีของดีของติดอยู่แถวนี้ เดี๋ยวกวางเฮ้ยเหมือนมีอะไรปุ่มอะไรให้เราเก็บได้เมื่อกี้นี้ จะมีรูปปุ่มมือขึ้นมานะเราเก็บได้กิ่งไม้นะครับ โอ้โหเก็บได้2อันอยู่เลยกิ่งไม้เดินตามแนวต้นไม้แล้วมันยังไม่เจอเลยนะเจอแต่หินเนี่ยหินนี่ drop อย่างดีนะนี่ ชวบ อุ้ยอาหารเรากำลังจะหมดกินก่อน Item is cooling นี่หาไม้เนี่ยไม้เนี่ยมานี่นี่ไงคนดู ไม่ drop เลยเหรอแถวนี้ไม้ What the heck เอาจริงดิพี่ชาย ไม้ไม่ drop ให้ผมเลยอ่ะ เดินมาตั้งนานแล้วนี่นะ อันนี้เนื้อใครวะเนื้อไก่ใครเรียบร้อยโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Set Zero Survival นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างครับบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะเป็นเกมที่สนุกอยู่นะครับแต่ว่าหาของยากไปหน่อยเป็นเกมผู้พัฒนาคนไทยด้วยนะ ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างครับบรรยายใต้คลิปนะแต่ผมแปะไว้ให้เนาะสำหรับใครที่อยากจะไปโหลดมาเล่นนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตึง